สัปดาห์นี้ต้องจับตามองการประชุมสุดยอดที่น่าจะได้เห็นการพบตัวจริงกันระหว่างประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียค่ะก่อนหน้าที่ผู้นำทั้งสองจะได้พบกันก็ได้เห็นผู้มีอำนาจเป็นลำดับที่ 3 ของจีนได้พบกับประธานาธิบดีปูตินเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ หลี่จ้านซูประธานคณะกรรมการสภาประชาชนแห่งชาติ NPC ไปเยือนรัสเซียอย่างเป็นทางการเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หลี่ได้พบกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียที่เมืองวลาดิวอสต็อกสถานที่จัดประชุม Eastern Economic Forum ครั้งที่ 7 ระหว่างพบกันหลี่ได้ส่งสารความระลึกถึงจากประธานาธิบดีสีให้กับประธานาธิบดีปูตินและหลี่ได้ย้ำว่าภายใต้การนำของผู้นำทั้งสอง
中俄新时代全面战略协作
ความเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ระหว่างจีนและรัสเซียเกิดขึ้นอย่างครอบคลุม
始终强劲发展势头。中方愿继续同俄方一道，
และนำไปสู่ยุคใหม่ที่จะยิ่งมีพัฒนา
在涉及彼此切身利益和重大关切问题上
การร่วมกันอย่างแข็งแกร่งมากขึ้น
相互坚定支持，践行习近平主席提出的。
โดยหลี่จ้านซูในฐานะประธานคณะกรรมการสภาประชาชนแห่งชาติระบุว่าจีนตั้งใจที่จะทำงานร่วมกับรัสเซียและสนับสนุนอย่างเต็มที่โดยเปลี่ยนความเชื่อใจกันทางการเมืองเป็นความร่วมมือที่เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม และหลี่แสดงความยินดีกับปูตินที่จัดเวทีประชุมเศรษฐกิจได้สำเร็จ ปูตินอีกด้านหนึ่งก็ฝากความปรารถนาดีไปยังประธานาธิบดีสีด้วยนะคะโดยผู้นำรัสเซียระบุว่าหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รัสเซียจีนเข้าสู่ยุคใหม่ที่พิเศษและสำคัญรัสเซียพอใจความสัมพันธวิภาคีกับจีนในด้านต่างๆและประธานาธิบดีปูตินได้ย้ำถึงการทำการค้าระหว่างสองประเทศท่ามกลางสถานการณ์โควิด และแสดงความหวังว่าการประชุมสมัชชาพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนครั้งที่ 20 จะเป็นไปด้วยดีและประสบความสำเร็จ ลีเป็นประธานรัฐสภาของจีนด้วยนะคะและได้พบกับผู้นำระดับสูง ของสภารัสเซียและได้พบกับสสของรัสเซีย การพบกันของหลี่จ้านซูกับประธานาธิบดีปูตินในช่วงเวลานี้สำคัญอย่างมากนะคะด้วยความที่หลี่ถือว่าเป็นผู้นำลำดับที่ 3 ของประเทศจีนซึ่งหลี่ก็ได้ระบุถึงปัญหาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียและยูเครนและระบุว่าสนับสนุนจุดยืนของรัสเซียที่ก็จะต้องปกป้องดินแดนที่พันธมิตรนาโต้และชาติตะวันตกพยายามที่จะขยายอิทธิพลไปยังพรมแดนของรัสเซียมากยิ่งขึ้นซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงการกระชับสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดขณะที่ปูตินเองก็ระบุว่ารัสเซียสนับสนุนนโยบายจีนเดียวและแสดงท่าทีไม่เห็นด้วยต่อการที่แนนซี่เพโลซีประธานสภาของสหรัฐเดินทางไปเยือนไต้หวันค่ะ ขณะที่เอกอัครราชทูตรัสเซียประจำจีนซึ่งมีความใกล้ชิดระหว่างสองประเทศก็ได้อำลาตำแหน่งกับรัฐมนตรีต่างประเทศของประเทศจีนค่ะ นี่ก็คือการพบกันที่เต็มไปด้วยความสนิทสนมระหว่างหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนและอังเดร เดนิซอฟ เอกอัครราชทูตรัสเซียประจำจีนที่กำลังจะหมดวาระพบกันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะเดนิซอฟประจำอยู่ที่จีนนานถึง 12 ปีและกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศอย่างแน่นแฟ้น เดือนที่แล้วเดนิซอฟได้รับอนุญาตให้ประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนจำนวนมากซึ่งเอกอัครราชทูตของประเทศอื่นๆก็อาจจะไม่ได้รับโอกาสมากขนาดนี้และเดนิซอฟก็ได้พบกับหลี่จ้านซูด้วยหลังจากที่หลี่เพิ่งจะพบกับประธานาธิบดีปูติน หวังอี้กล่าวชื่นชมเดนิซอฟค่ะว่าทำงานส่งเสริมมิตรภาพระหว่างสองประเทศได้อย่างโดดเด่นและส่งเสริมความไว้ใจระหว่างสองประเทศ ขณะที่เดนิซอฟระบุว่าการทำงานในประเทศจีนได้เห็นการบรรลุความสำเร็จของจีนอย่างมากในทุกด้านและเชื่อมั่นว่าจีนจะยิ่งสำเร็จมากขึ้นในอนาคต ได้เห็นบรรยากาศถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอย่างมากระหว่างจีนและรัสเซียในช่วงเวลานี้นะคะซึ่งในสัปดาห์นี้ระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 กันยายน ก็มีคำยืนยันออกมาแล้วค่ะจากสำนักข่าวซินหัวของประเทศจีนว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะเดินทางไปอุซเบกิสถานเพื่อร่วมประชุมในองค์กรความร่วมมือแห่งเซี่ยงไฮ้ซึ่งก็จะมีผู้นำรัสเซียเดินทางไปร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยค่ะและเท่ากับจะได้เห็นการหารือ นัดกันแล้วนะคะระหว่างผู้นำจีนและผู้นำรัสเซียค่ะ โดยอีกด้านหนึ่งค่ะผู้นำ
Bu tahıl sevkiyatında
ตุรกีก็จะไปร่วมประชุมที่อุซเบกิสถานด้วยและจะได้พบหารือกับผู้นำรัสเซียนอกรอบ
gelen tahıllar maalesef zengin ülkelere gidiyor.
สื่อ RT ของรัสเซียรายงานโดยอ้างสื่อตุรกีว่าประธานาธิบดีรีเซป เทยิป เออร์โดกันแห่งตุรกี คงจะเสนอต่อประธานาธิบดีปูตินอีกครั้งว่าตุรกีตั้งใจที่จะเดินหน้าความพยายามเป็นคนกลางเจรจาเพื่อยุติการสู้รบระหว่างสองฝ่าย เพื่อพยายามนำไปสู่การหยุดยิงอย่างถาวร ก่อนหน้านี้ตั้งแต่สงครามเริ่มต้นใหม่ๆตัวแทนสองฝ่ายพบกันที่ตุรกีแต่ก็ไม่เป็นผลนะคะตุรกีมีบทบาทสำคัญร่วมมือกับ UN เพื่อช่วยให้รัสเซียเปิดทางให้ท่าเรือขนส่งสินค้าของยูเครนออกสู่ทะเลดำได้อีกครั้งค่ะ